ขอหนึ่งคำไว้เตาะสาวหน่อยครับ ขอคำไว้จีบสาวหน่อย ป้อ
บอก
<laughs> อย่างชมว่าสาวคนนี้งามน่าฮักมีเสน่ห์ แบบตี้บ่เอากำว่างามแต๊ๆ ครับเนี่ย บ่เอานะ กำนี้มันใผๆ ก็ฮู้ เบสิกอะ
ผมเป๋นบ่าเหลี่ยมเขียมสี
<laughs> ผมงามเป๋นบ่าเหลี่ยมซิมสีขนาดครับอีก ขอคำชมคนงามหน่อย
อย่างมาน่าฮักแต่ว่า
อย่างมาน่าฮักแต่ว่าเนี่ย ศาสตราจารย์ผู้ชายนะคะ จะได้แต่คำเบสิกนะคะ
พี่ลีอองตอง
มีคนพิมพ์มาว่า แอลเล่ แอลเล่ แอลเล่
ถ้างามพี่ลีอองตองนี่ก็งามนะ พี่ลีอองตอง
นี่ศาสตราจารย์ผู้หญิงบอกว่างามพี่ลีอองตอง
พี่ลีอองตองแปลว่างาม
งามพี่ลีอองตองแปลว่างามพี่ลี แปลว่าสวยนะคะ งามพี่ลีแบบสวยจับใจ
งามพี่ลีอองตอง
งามพี่ลีอองตองว่าแบบ
งามพี่ลี
สวย สวยแบบ สวยกว่างามขนาดอะค่ะ
ฟังมานี่เหมือนบ่มีคำชมสักอัน ไม่เห็นรู้สึกจริงใจสักคำ
มันเหมือนประชดอยู่เหมือนกั๋นเนี่ย งามพี่ลีอองตองขนาดเนี่ย
บ่ใจ้ประชดหรอก งามพี่ลีอองตองเนี่ย งามใสอองตองอะ
งามใสอองตองแปลว่า โอ้ย สวยหน้าใสนะคะ
เออ นั่นแหละ เออ ผิวใส ผิวสวยสดใส
ผิวสวยสดใสนะคะ